ทุกคนเคยกินอาหารจากรถเข็นกันไหมครับ ผมเชื่อนะครับว่าทั้งชีวิตที่เราเกิดมาก็คงต้องมีสักครั้งนะครับ ที่เราได้มีโอกาสซื้ออาหารจากรถเข็นครับ Carter ครับ เราทำงานกับกลุ่มผู้ค้าหาบเร่แผงลอยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ในการยกระดับคุณภาพชีวิต โดยการทำหน้าที่เป็น Marketing Tools เพิ่มพื้นที่การค้าบนโลกออนไลน์ และเพิ่มยอดขายให้กับหาบเร่แผงลอยครับ ภารกิจของ Carter ครับ คือเราจะทำยังไงก็ได้ให้หาบเร่แผงลอย 1. เขาจะต้องก้าวทันโลกครับ 2. อยู่ร่วมกับสังคมได้ และ 3. ปลอดภัยอย่างมีมาตรฐานครับ โครงการ U2T จากความร่วมมือจากสถาบันศศินทร์นะครับ เป็นพื้นที่ Sandbox ในการทดลอง prototype แรกของพวกเรา สร้างพื้นที่บนโลกออนไลน์ เพิ่มช่องทางให้ลูกค้าเข้าถึงหาบเร่แผงลอยได้มากขึ้น เราทำงานในพื้นที่บางลำพูล่างบริเวณตลาดเช้าวัดเศวตฉัตรโดยแอปพลิเคชันตัวเต็มของเราเนี่ยจะถูกปล่อยตัวในต้นปีหน้า หรือว่าช่วงเดือนมกราคมปี 2565 นั่นเองครับ พวกเราคือกลุ่มนักศึกษาที่รวมตัวกันจาก 4 มหาวิทยาลัยที่มีความฝันอยากสร้างสรรค์ธุรกิจเพื่อสังคมที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ สุดท้ายนี้เราขอฝาก QR Code Prototype แรกของเรา เตรียมพบกับยุคใหม่ของตลาดเช้าวัดเศวตฉัตรขอขอบคุณโครงการ University to ตำบล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และทีม CU U2T บางลำพูล่าง ขอบพระคุณอีกครั้งครับ